อันนี้ออก
เจเจทำอะไรครับ
เก็บดับ
เก็บอะไรนะ
เก็บดับ
เก็บฝัก
เก็บฝัก
นี่อ่ะเนี่ยใช่ไหมน้องเนี่ย เนี่ยน้อง
อันนี้ไม่ออกเลย
ดึงแรงๆครับออกแล้ว ดึงเลยเออ นี่อันนี้นั่งได้ นี่ครับ นี่ครับน้อง
ขอรถยนต์แป๊บนึง
นี่ได้ครับ
นี่ใช่ไหม
ออกไหม
เนี่ย
ออกไหม
ออก
ออกไหม ออกไหม ลองดูนี้ดิได้เปล่า เนี่ยได้ไหม
นี่ใช่ไหม
ได้ไหมครับ
ไม่ใช่
นี่ด้วยได้ไหม
อันนี้ แต่
ดึงเลย
อิสระ
โอ้โอเค
ได้แค่นี้
ได้ไหม โอเคไหม
โอ้ยโอ้ยไม่ออกได้ โอ้ยไม่จะออก
โอเคครับไหนได้เยอะยังดูจิได้เยอะยัง